มา สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์เจ้าพระยากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กันกับเกม Toram นะ และตัวละครที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้นะครับ คือตัวละครสายดาบคู่นะครับเลเวล250 นะ ใน status ของผมนะครับ ผมจะใช้เป็น STR นำนะครับ แล้วก็ AGI นะ ส่วน AGI ของผมเนี่ยจะอัพไปที่ 300 นะครับ เพื่อเอาความเร็วประมาณนึงนะ แล้วก็ที่เหลือจะลงที่ STR หมดเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ผมจะใช้เป็น Amnis Rapier นะครับ หินเป็นฟูบิดกับ ดอนโพฟันโดนะครับ ดาบรองนะครับ ตีตรงนี้ผมจะใช้เป็นดาบธาตุไฟแล้วกันนะ เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์นี้นะครับ เป็นดาบธาตุไฟ ชุดนะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นชุดสายกลางอยู่นะ มี ไม่ได้เอาชุดมาด้วยแฮะ ผมจะใส่เป็นชุดสายกลางแล้วกันนะครับ หมวกนะครับ ผมใส่เป็นต้นคริสต์มาสนะ หิน Evil Lefina นะครับมาดูหินของเกาะก่อนนะครับ หินของเกาะผมใส่เป็น Deluxe Fighter กับคูด้านะครับ แหวนใส่เป็นกำไลม้าน้ำนะครับเอทัวเซเลอร์ออส ในส่วนของ skill นะครับ ก็มาดูที่ skill ดาบก่อนนะครับ skill ดาบเนี่ยผมจะอัพมาเอา trigger slash ไว้ 6 นะครับ เพื่อเพิ่ม motion ให้กับ skill ถัดไป สายล่างนะครับ Sword Mastery กับ Quick Slash นะครับ อัพ10ได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมใส่อัญมณีดวงดาวไว้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ War Cry กับ Berserk นะ อัพ10เลยนะครับ ด้านล่าง Fast Attack ผมอัพ10นะครับ เพื่อใช้ skill นะครับ เพื่อใช้ skill ของมันเอาการโจมตี ที่จะทำให้ศัตรูติดผงะนะครับ นี่ติดล้มคว่ำนะ แล้วก็ ทำให้ skill ที่ใช้ถัดไปนะครับ ลด MP ที่ใช้ลงครึ่งหนึ่ง ตามนี้นะ ต่อไปนะครับ skill ยิง ผมจะอัพ Long Range ไว้ 10 นะครับ เพราะว่าของเราเป็น skill ระยะไกลเนาะ แล้วก็มี Quick Draw 10 นะครับ กับ Decoy Shooter 10 skill เวทนะครับ basic นะครับ Impact 7 Final 1 นะ ต่อไปเป็น skill สนับสนุนนะครับ ผมจะมาเอา Recovery ไว้ 1 เพื่อ ลบสถานะผิดปกตินะครับ แล้วก็ Brave Aura นะครับ 10 เพื่อดัน damage นะ ต่อไปเป็น skill สู้รบนะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าอัพ10 ได้เลยนะ แต่ว่าผมมีอัญมณีดวงดาวนะครับ ต่อมาเป็นเพิ่มคีนะครับ กับพลังข่มขวัญอัพ10 นะครับ ใน skill คาตานะนะครับ เอาซูคิจิ 1 นะครับ ต่อไปเป็นสกิลดาบคู่นะครับ Duel Mastery แน่นอนนะครับ อัพ10 Spinning Slash อัพ10นะครับ แล้วก็มาเอา Air Slicer นะครับ อันนี้จะเป็นสกิล DPS หลักของเรานะครับสำหรับ Air Slicer นะ สกิลถัดมานะครับ ก็ Cross Parry จริงๆ อัพ5ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะ Shadow Step อัพ5ก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมสนุกนะครับ ผมสนุก แล้วก็หลักๆนะครับเอา Luna Dither Star นะครับ กับ Twin Buster Blade นะครับ2สกิลนี้นะครับ ก็ช่วยเราทำ damage นะ Flash Blast นะครับ อัพ10มาเลยนะ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการ รีการหลบหลีกของเรานะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ให้เราด้วยนะ Storm Ripper นะครับ อัพ10มาเลยเป็นหนึ่งในสกิลโจมตีของผมนะครับ ควบคุมดาบคู่นะครับ อันนี้ต้องอัพนะ เพราะว่ามันจะทำให้Attack Speed ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ เร็วดุจเทพต้องอัพนะครับ เพราะว่าเพิ่ม AGI กับการฟันครั้งแรกนะ ส่วน point ที่เหลือผมยังไม่รู้จะไปลงกับอะไรดีนะครับ ตอนนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะ มาดูกันในเรื่องของ combo นะครับ ในเรื่องของ combo combo แรกจะเป็น buff combo นะครับ ก็คือ back step นะครับ Quick Aura ตาแห่งใจ Berserk ประหยัดพลังงาน War Cry ลมกด แล้วก็ Flash Blast ลมกดนะครับ ก็จะเสีย MP แค่ 1 MP นะ ในตอนใช้ back step นะครับ ต่อไปนะครับใช้สำหรับเปิด Decoy นะครับ ผมจะใช้เป็น Trigger Slash นะครับ Decoy Shooter ประหยัดพลังงาน Luna Dither Star ลมกดนะครับ แล้วก็ Flash Blast ลมกด ต่อไปนะครับ combo ที่ 3 combo main DPS นะครับ เป็น Spinning Slash นะครับ ตามด้วย Air Slicer นะครับ เต็มแรง แล้วก็ Final เต็มแรงนะ อันนี้เห็นเพื่อนๆบางคนเนี่ยเขาจะใส่ไอ้เจ้าอะไรนะ Storm Ripper เหรอ ไว้ด้วยนะครับ แต่ซึ่งผมใช้ไม่เป็นอ่ะ ใครที่แบบว่าชำนาญสายนี้นะครับ ก็มาไกด์ให้ทีนะ เพราะว่าผมพยายามลองใช้หลายรอบแล้วว่ามันไม่ได้ครับ อันนี้นะครับจะเป็น Fast Attack นะครับ Storm Reaper นะ แล้วก็ Luna Dither Star นะครับ ใส่เต็มแรงนะ อ๋อ Storm Reaper ใส่ต่อเนื่องนะครับ อันนี้เต็มแรงแล้วก็ Final เต็มแรง คอมโบถัดไปนะครับ Impact นะครับ Twin Buster Blade เต็มแรงแล้วก็ Final เต็มแรง คอมโบสุดท้ายของผมนะครับ จะเป็น a t u นะครับ Shining Cross ดูดเลือดนะครับ แล้วก็ Final เต็มแรง อันนี้เป็นคอมโบดูดเลือดนะครับ เอาไว้ใช้ฟื้นฟู HP นะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ เหลืออะไรบ้าง คอมโบ สกิล อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็คือครบถ้วนกระบวนความแล้วเนาะ ถ้างั้น ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ gameplay กันเลยนะ ตรงนี้นะครับ อ๋อ ผมลืมไปสกิลหนึ่งแฮะ ผมลืมตั้งอันนี้ Brave Aura นะครับ โอเค ทีนี้ก็เท่ากับเรามีครบทุกสกิลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู gameplay กัน Brave Aura ก่อนเลยนะครับ มา ฟ้าบ มันจะยิงเราอย่างช้าๆนะครับ ในดอกแรก เอ๊ะ ทำไมดอก2ก็ช้าล่ะ แต่ดอก3เนี่ยไม่ช้าแน่นะครับ อ่ะ เปิดด้วย buff ก่อนเลย ฟ้าบ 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 อ่ะ ตอนนี้นะครับ พลังชีวิตเราลดลงมานะ เดี๋ยวผมจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ เป็นไง เปิดเว็บออร่าใหม่นะครับ มา นี่เห็นไหมครับ ระหว่างที่เราวอยนะครับ ก็จะมี damage ตามมาด้วยนะ ไปเลย นี่นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าในส่วนของสกิล Luna Dither Star นะครับ สกิลที่เป็นสกิลโจมตีมาจากด้านบนเนี่ย มันจะช่วยเราในการฟื้นฟู MP โจมตีด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับสายดาบคู่นะ อันนี้นะครับก็ต้องรอติดตามใน EP ต่อไปนะว่าเวล 290 แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ดูตอน 290 หรือว่า 295 นะครับ เพราะอาจจะมีการอัปเดตเลเวลเพิ่มเข้ามา ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมเจมส์ CHAOPHYA ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ